เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับ ว่าแถวก็ต้องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จัดแถวให้ตรงแล้วผมก็จะให้นั่งนั่งรอนะครับ ของเดี๋ยว วี ไอ พี เชิญที่เต็นท์ก่อนก็ได้ วี ไอ พี เชิญที่เต็นท์ก่อนนะครับนั่งรอที่เต็นท์เลย นะครับเพราะว่า วี ไอ พี น่าจะเข้าแถวง่ายอยู่ เชิญที่โน่นก่อนนะครับ อ่าตำบลไหนพร้อมนะครับที่ไม่มีแถวว่างนะครับ ยกมือขึ้นนะครับอย่างนาทับไฮน่าจะพร้อมแล้วนะครับ อ่านาทับไฮ อ่าเดี๋ยวตำบลนาทับไฮนะครับ อ่าจัดแถวก่อนเพื่อนนะครับสองมือ เอาแต่นาทับไฮนะครับ ตำบลอื่นยัง อ้าวนาทับไฮพร้อมก่อนเพื่อนนะครับ อ่ายืนจัง อ่า คนคนที่คนที่อยู่ข้างหน้าหรือยังไม่มาก็เว้นไว้นะครับเอานาทับไฮแถวยกมือขึ้น ซ้ายหัน อ่ายกมือไว้นะครับ อ้าว ขวาหัน ขวานะครับขวาขวา <laughs> อ้าวเชิญนั่งครับนาทับไฮเชิญนั่งครับ ต่อไปบ้านต้อนนะครับยกมือ บ้านต้อนยกมือขึ้นเออ อ้าวจัดแถวบ้านต้อน มีกี่มีสองแถวแล้วครับ สองเนาะ อ่าโอเคเอาเอารวมกันเลยก็ได้บ้านต้อนกับโพนแพงยกมือขึ้นยกมือ อ้าวเอามือลง จัดแถวครับ จัดแถวครับ ข้างหลังถ้าไม่ใช่บ้านต้อนไม่ใช่โพนแพงก็จัดแถวเหมือนกันนะครับถ้าอยู่แถวกับบ้านต้อน อ้าวจัดแถวครับยังไม่บอกเอาลงนะครับ <laughs> อ้าวซ้ายหัน ซ้ายหันนะครับ อ้าวจัดแถวครับ อ้าวขวาหัน ขวาหันนะครับ อ้าวนั่งนะครับนั่ง นั่งนะครับ อ้าวต่อไปพระบาทนาสิงห์นะครับยกมือ ยกมือขึ้นสูงๆนะครับยิ้มด้วย <laughs> อ้าว จัดแถวครับ ด้านหลังก็จัดแถวนะ โอเค ซ้ายหัน อ้าวจัดแถวครับ อ้าวขวาหัน อ้าวเชิญท่านนั่งนะครับ พระบาทนั่งนะครับพระบาท คนไหนต่อแถวของพระบาทก็นั่งเหมือนกันนะครับ ข้างหลังก็นั่งได้เลยนะครับ ถ้าถ้าอยู่ตรงตรงแถวของพระบาทเชิญท่านนั่งได้นะครับ ต่อไปรัตนวาปียกมือ อ้าวแถวของรัตนวาปี นะครับอย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่งนั่ง จากแถวนี้ อ้าวบอกเพื่อนจากแถวนี้ไปอย่าเพิ่งนั่ง ยืนขึ้นหมดนะครับ บอกต่อกันไปให้ยืนขึ้นหมด ท่านยังไม่จัดแถวเลยท่านนั่งแล้วอายืนขึ้นนะครับ ของพระบาทก็ยืนนะครับยืนขึ้นหมดยืนยืนหมดนะครับ แถวนี้แถวนี้ครับแถวนี้ดูผมนะครับแถวนี้ อ่าบางคนก็ลุกไม่ไหวแล้ว <laughs> อ้าวเข้าแถวเข้าแถวนะครับข้างหลังข้างหลังมีแถวเข้าหรือยัง อ้าว ด้านหลัง ดูนะครับทำไมด้านหลังอ้าวยังไม่มีแถวแล้วครับยังไง เอาโอเค เอา รัตนะ รวมกับพระบาทหรือแถวนี้ยกมือ ยกมือครับยกมือ เอามือลงนะครับ จัดแถวครับ จัดแถว โอเค จัดแถวไว้นะครับ ซ้ายหัน ซ้ายหันครับจัดแถวครับ ขวาหันครับ อ้าวเชิญท่านนั่งนะครับ เที่ยง ยังไม่ตรงเลยครับยังไง <laughs> เอาจัดให้ตรงนั่งให้ตรงเหรอ อ้าว แถวไหนถ้านั่งไม่ตรงยกมือผมจะไปผมจะไปจัดแถวให้ <laughs> โอ้ จัดแถวเนี่ยผู้สาวเนี่ยจัดยากโตเด็กหน่อยเนาะ <laughs> อ้าวไฟเมื่อกี้มันมันขึ้นแล้วใครไปดับอีกเราเนี่ย <laughs> แล้วเขาแก้ไขอยู่นะครับ อ่า ท่านที่รับผิดชอบไอ้ไฟด้านซ้ายมือนะครับ เออ อ้าวด้านหลังเป็นไงครับ มีที่นั่งหรือยังหรือยังไม่แถวไม่ตรง หรือมันติดรถ ติดรถด้านติดรถด้านหลังไหมครับ อ่ะ มันเจื้นมันเจื้น อ้าว อ้าวนั่งไม่ได้ก็เป็นไรมันจื้นมาสั่นพนว่า <laughs> อ้าวผมจะมอบเวทีให้ท่านพระการอำเภอต่อนะครับ
ขอบคุณน่าสมบูรณ์ มันย้อนกรรมให้กัน ขอบคุณครับ เอางี้ เวลาช่างภาพเขาทายห้องเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ทายเลยภาพไอ้เนี่ยระนาเนี่ย บางสื่อเขามีช่างภาพมุมสูง ครับไอ้พวก น้ำพวกอีหยังเนี่ย เขาเอาออกได้บ่ ได้มีแต่ได้นะครับ โลโล ได้ ได้แต่บ่ออกออก โลโลเอา จริงๆนะครับเพื่อความสวยงามเออเปิดให้นะไฟ ฟังพุ่นเนี่ยมีแต่คนงามเนี่ยไปยังโอ้มืดมืดยังเลย นะครับ ว่ามันงามมันเป็น เสาอยู่ถนนกาซาพุ่นเลย ฮัลโหล โลโล โอ้ เนาะ <laughs> ไปต่อคือสิพ่อสำเนียงเนาะ คืออย่างเงี้ย เราจะร่วมพิธีบวงสรวง หลวงปู่ด้วยกัน เพื่อเป็นสิริมงคลประกอบควบ กับพวกท่าน กับครอบครัวนำบางคน อาจจะ อาจจะมาเพิ่ม แต่ว่า มาล่ำได้ จริงๆนะเนาะ เห็นว่าอะไรครับโอ้ใช่เสือขึ้น เปลี่ยนใหม่เห็นแล้วนะ เมื่อ
เดี๋ยวกำลังทำพิธีบวงสรวงนะแล้วก็จะรำนะเพื่อจะให้บั้งไฟพญานาคขึ้นนะตั้งแต่คืนนี้ไป นะครับ นี่คือความพร้อม
อ่ะพี่น้อง โล สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวเลี้ยว มาเด้อกินข้าว <laughs> คือตอนนี้นะครับท่านประธานในพิธีท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชาญชัยคงทันท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับเราจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ ร่วมบวงสรวงบูชานะครับหลวงปู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการแล้ววันนี้เขาจังจะล้ำเด้อเนาะ เออ อันใดที่เป็นดูความสะอาดนะครับดูความสะอาดในแต่ละแถวให้ผมด้วย นะครับ โอเคเนาะ ทางหลังมีที่นั่งไหมครับ ที่ยืนอยู่มีที่นั่งไหมชุดขาวๆอ่ะ มันไม่มีไฟ เออเอาเอานั่งสาก่อนเดี๋ยวจะหาไฟไปหา ขันซอดเลยว่านะครับนั่งนั่ง นั่งให้อยู่ในแถวซะก่อนนะครับตอนนี้เรากำลังที่จะเตรียมความพร้อมเพื่อจะเข้าสู่พิธีการบวงสรวง นะครับ นะครับ ขออนุญาตเตรียมความพร้อมในจุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ทางพิธีกรเขาดำเนินการต่อ
Ladies and gentlemen, and a very welcome to the Naga Fireball Festival. As you know, guys, it is a famous local festival and miraculous event of Rattanawapi District, Nong Khai Province. And we very welcome all of you to be here. My name is Apisara Apaipong. I am a teacher at Chumchon Ban Pak Soi School, and Mister Apison Tipsena, the director of Ban Non Sawan School.
ครับเรียนท่านชันชัยคงทันรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับสู่งานเทศกาลบุญบั้งไฟ พญานาคโลกของอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจและเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของชาวพี่น้องอำเภอรัตนวาปีที่เลื่อมใสศรัทธาและทำเป็นประเพณีสืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวพิธีกรวันนี้ครับ ที่อยู่ทางซ้ายมือผมคุณครูอภิสราอภัยพงศ์ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนบ้านปากสวยครับและกับผมนายอภิสรทิพย์เสนาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ครับ
Today we are very proud and appreciate that the Vice Governor, Mister Chanchai Kongtan, who come here to be the chairman of amazing ceremony tonight.
ครับวันนี้เราต้องชาวพี่น้องอำเภอรัตนวาปีนะครับรู้สึกยินดีและก็ซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านชาญชัยคงทันรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ครับ
Actually, I would like to tell you about the approximate schedule for tonight. First, opening ceremony by the Vice Governor, Mister Chanchai Kongchan, and then we have a worship Naga local dance to honor and respect the Naga. That there are about uh, one thousand dancers who uh, are from around district, uh, Ratanawapi district, right?
ครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตแจ้งกำหนดการคร่าวๆนะครับ